แม่แดงนันทวันสลดใจคนไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญถามกลางโรงเจอตอบกลับจุก วันที่ 2 มิถุนายน 2566 แม่แดงนันทวันเมฆใหญ่สุวรรณปิยศิริศิลปินอาวุโส ผู้มากความสามารถหลายบทบาททั้งนักร้อง นักแสดงพิธีกรได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนันทวันเมฆใหญ่ โดยระบุว่า ตอนนี้เป็นแฟนหอภาพยนตร์ที่คุณโดม สุขวงศ์ทุ่มเททั้งชีวิตสร้างสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง จากสถานที่เล็กๆ เป็นสถานที่กว้างใหญ่ไพศาลมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายสำหรับทุกเพศทุกวัย เป็นระดับองค์การมหาชนถึงแม้จะอยู่ไกลถึงศาลายา แต่ดิฉันก็เต็มใจที่จะขับรถไปชมภาพยนตร์ในอดีตที่หาชมยาก อาทิตย์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ชมภาพยนตร์ไป 4 เรื่องคู่กรรมบ้านทรายทองฉันผู้ชายนะยะและมลิลาทั้งภาพและเสียงยังคงคุณภาพดีมาก มีสิ่งที่ไม่ค่อยสบายใจจากสิ่งที่ได้พบในโรงภาพยนตร์หลายแห่ง ก่อนฉายภาพยนตร์จะมีเพลงสรรเสริญพระบารมี เหตุใดช่วงเวลาประมาณ 5 ปีที่ผ่านมา ผู้ชมภาพยนตร์สนใจนั่งกินข้าวโพดคั่ว และอื่นๆแทนการยืนให้กับเพลงสรรเสริญพระบารมี ไฟมืดก็ยังสังเกตเห็นว่ามีคนส่วนน้อยที่ยืน บางครอบครัวนั่งเฉยรวมทั้งบุตรหลานที่พามาชมภาพยนตร์ แล้วอย่างนี้เยาวชนที่กำลังเติบโตจะได้รับตัวอย่างที่ดีที่สมควรจากใคร วันนี้ดิฉันไปชมภาพยนตร์ที่หอภาพยนตร์2เรื่อง เรื่องแรก ฉันผู้ชายนะยะ เวลา 13 นาฬิกา และเรื่อง มลิลา เวลา 15.30 น.เรื่องหลังดิฉันเลือกที่นั่งแถวหลังสุดที่นั่งห่างไป4ที่นั่งมีผู้ชายวัยทำงานนั่งอยู่กับผู้ชมอีกหลายคน เมื่อถึงเพลงสรรเสริญพระบารมี แถวเดียวกับดิฉันไม่มีใครยืนขึ้น มีดิฉันยืนคนเดียวปกติจะไม่อยากพูดอะไร แต่วันนี้มันอดไม่ได้ก็พูดว่า ทำไมไม่ยืนล่ะคะ เสียงตอบมา คุณจะยืนก็เป็นเรื่องของคุณ ประมาณ2 วินาที ต่อด้วยคำพูดค่อนข้างเสียงดัง เสือก ดิฉันยืนจนจบเพลงโค้งอย่างตั้งใจ ไม่หันไปมองว่าคนพูดเป็นใคร และเปลี่ยนไปนั่งแถวอื่น ดิฉันไม่เสียใจที่พูดออกไปเช่นนั้น แต่สลดใจกับคำพูดที่ไม่น่าจะออกจากปากคนระดับทำงาน คนระดับที่ควรจะเป็นตัวอย่างให้เยาวชนจะได้เห็นสิ่งที่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เชื่อว่าหากในโรงภาพยนตร์ทุกแห่งจะเปิดไฟสว่างเมื่อมีเพลงสรรเสริญ ก็แน่ใจว่าจะมีบางคนจะมีสามัญสำนึกเกิดความกระดากอายยืนขึ้นบ้าง แต่ก็แน่ใจอีกเช่นกันว่าสังคมสมัยนี้อะไรคือสิ่งที่เหมาะสมหรืออะไรที่ไม่สมควรจะทำก็ยังมีคนไม่ยี่แหละไม่แคร์ไม่สนใจ อีกเป็นจำนวนมาก จริงๆแล้วดิฉันไม่ค่อยอยากจะแสดงความเห็นหรือโพสต์ข้อความอะไรทางสื่อโซเชียล ทั้งๆที่อยากจะเขียนอีกหลายอย่าง แต่ครั้งนี้มันสุดจะทนกับความไร้มารยาท ใช้คำพูดที่หยาบคายเช่นที่ดิฉันพบในวันนี้ ที่ตัดสินใจเขียนมาอาจมีบางคนไม่เห็นด้วยกับดิฉัน แต่ดิฉันคิดว่าสิ่งที่ดิฉันทำคือสิ่งที่ได้รับการอบรมมาจากครอบครัว จากครูอาจารย์ จากประสบการณ์ที่ถูกต้องรอบๆตัวจนมีอายุจะถึง 80 ปีในอีก 2-3 ปีนี้แล้วค่ะ